ทุกคนครับวันนี้ผมมีร้านหมูทอดที่น่าทานและอร่อย คุ้มราคาถูกมาแนะนำครับ ร้านนี้ครับมีชื่อร้านว่าเทวดาหมูทอดครับ ราคาเริ่มต้นนะ ชุดข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวหมูทอดชุดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ร้านตั้งอยู่ใกล้กับธนพิริยะใกล้กับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ร้านเขาติดอยู่กับร้านกาแฟลูฟี่นะครับ เพื่อนๆที่แวะผ่านมามาลองชิมกันได้ ผมบอกเลยว่าตอนที่เขาทอดหมูตอนนี้ อื้อหือโคตรน่าทาน รสชาตินะฮะของหมูทอดที่นี่ผมยกให้สิบเต็มสิบนะฮะเพราะว่าผมมาทานบ่อยมาก หมูที่เขาทอดนะเขาทอดได้ดีมากๆนะทุกคนไม่แห้งเลยนะครับเป็นหมูที่ฉ่ำแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวเนี่ยคุ้มมากๆครับร้านเทวดาหมูทอดนะฮะราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทคุ้มมาก แล้วเขายังมีแบบเป็นขีดขายด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะสั่งเป็นตัวของข้าวเหนียวนะครับอ่าชุดละ สามสิบ บาทข้าวเหนียวหมูทอดนะฮะเอ่อประมาณเนี้ยคืออิ่มแล้วนะครับสำหรับผมนะฮะหนึ่งห่อคืออิ่มเลยนะครับสำหรับมื้อเช้าเนี่ยก็เป็นตัวของหมูทอดข้าวเหนียวที่ให้รสสัมผัสที่เด้งนะเนี่ยเพื่อนๆน่ากินนะน่าทานมากๆนะบอกเลยว่าใครที่มาต้องมาลองนะครับร้านเทวดาหมูทอดนะเป็นร้านหมูทอดที่สดสะอาดแล้วก็น่าทานมากๆเขาก็ยังมีน้ำพริกให้เราเอาไปกินเป็นเครื่องเคียงได้นะมีจำหน่ายด้วยนี่ผมก็รับไปทานนะครับที่บ้านต่ออิ่มนะฮะหนึ่งห่อนี้เกินพอแล้วนะใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แนะนำเลยครับร้านหมูทอดนะฮะเมนูง่ายๆนะครับเทวดาหมูทอดอัน เอ ซี present ครับ